ครับ
1 คันนะครับก็อันนี้ก็เป็นการ
ก็เป็นกรมธรรม์ตัวใหม่ๆ
ที่น่าสนใจนะครับ ก็เอาละครับตรงนี้ก็คงได้รับ ข้อมูลข่าวสารนะครับทั้งในเรื่องของความเคลื่อนไหวในเรื่องของตัวเลขเรื่องของการอัปเดตข้อมูลในเรื่องของการใช้ของตัวเลขการช่องทาง นะครับประกันภัยทั้งประกันชีวิตประกันวินาศภัยนะครับไปพอสมควรรวมถึง ข้อมูลกลยุทธ์ต่างๆที่บริษัทเริ่มที่จะนำมาใช้ในปี 2557 นี้นะครับและที่สำคัญกระแสหรือเทรนด์การที่จะมีการควบรวมกิจการนะครับก็เริ่มมีสัญญาณชัดเจนขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็น สิ่งที่ ต้องจับตาในช่วงต่อไปนี้นะครับก็ช่วงนี้ก็คงหมดเวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับก็เดี๋ยวช่วงหน้ายังมี กิจกรรมดีๆที่คุณอนุสรณ์จิมเพชรนะครับผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ก็ออกไปทำข่าวแล้วก็นำมาฝากคุณผู้ชมนะครับทุกๆสัปดาห์ส่วนจะเป็นอะไรเดี๋ยวเราพบกันในช่วงหน้าครับ
เธอผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับมีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือนคันในช่องคลอดฤดูขาวไม่กินเหม็นข้าว
ถูกต้อง
ส่วนฉันนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับแถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอกลัวสามีไปมีเมียน้อย
ถูกต้องที่สุด
ผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะคะสวยเลือกได้ค่ะเลือก B1
อยากสุขภาพดีสวยรวยเด้งเหมือนดิฉันต้อง B1 นะคะ
สินค้าดีมีรายได้มีซื้อช่วยต้องนิวเคซีไลค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ตะอาลาบะเราะกาตุฮ์ B1 เป็นตัวสำคัญสำหรับผู้หญิงนะคะเกี่ยวกับมดลูกค่ะคนที่ว่ามีลูกแล้วอาจจะหย่อนคล้อยถ้าทาน B1 ที่จะดีขึ้นนะคะนิวเคซีไลท์มั่นคงและแน่นอนเยี่ยมค่ะทั้งสวยทั้งดีค่ะหุ่นดี firm ค่ะโดยจุดนี้จ้านี่ค่ะ
เจอสินค้าดีนะคะแล้วก็เจอแผนการตลาดที่ดีแล้วก็ เจอผู้คนที่เราทำงานร่วมกันเป็นทีมก็ดีทั้งหมดเลยค่ะที่สำคัญทานแล้วเรามีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ
เลือก B1 เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร 085-666-8347 084-099-9347
SK 999 ปุ๋ย NC เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้นให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกันใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียงนี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมายใช้ปุ๋ยน้ำ SK 999 ฉีดพ่นทางใบขวดเดียวเอาอยู่ สนใจโทร 02 105 6666 02 105 6677
ติดตามข่าวสารที่เข้มข้นด้วยสาระและความรู้ หลากหลายทิศทางความเคลื่อนไหวของแวดวงประกัน ในรายการประกันวันนี้ทางช่อง INTV และ TVD
ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่อะ
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลย โดน แบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีหุ่นดีหุ่นเพรียวนะคะ เลือกซิลวี่ค่ะ
ทำธุรกิจตรงนี้มีสื่อให้ท่านรองรับด้วยแล้วก็มีรายได้ทำให้มีรายได้ในครอบครัวท่านเป็นรายได้เสริม คนทำงานประจำไม่ต้องลาออกนะคะทำรายได้เสริมของงานเครือข่ายอยู่บ้านนอนอยู่บ้านก็มีรายได้
New KC Life ไม่ต้องเก่งไม่ต้องรวยก็ทำได้ครับ
New KC Life แผนการตลาดสั้นง่ายได้ไวสม่ำเสมอ New KC Life ใส่ใจในตัวคุณ
ซินวี่สิคะ แค่วันละ2แคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว สนใจโทร 0856668347 0849381183 0840999347
ครับมาสู่ช่วงสีสันประกันภัยนะครับ ก็เป็นประจำทุกๆ สัปดาห์นะครับ เราก็จะมีงานอีเวนต์งานกิจกรรมดีๆ มาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งสัปดาห์นี้จะเป็นบริษัทไหน จะเป็นค่ายไหนนะครับ ก็ไปติดตามชมกันเลยครับ
การประกันภัยรถยนต์กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในประเทศไทย เพราะเรากำลังมุ่งไปสู่ AEC ซึ่งเป็นการเปิดประตูสู่การแข่งขันธุรกิจระดับสากล ดังนั้นผู้ประกอบการประกันภัยรถยนต์ ควรคำนึงถึงการยกระดับมาตรฐานในการให้บริการสินค้าแก่ผู้บริโภค โดยมิสเตอร์แดนนิสมีน ผู้บริหารทัชชามประเทศไทย เห็นว่าการขาดความเชี่ยวชาญในการกำหนดราคา และระบบที่มีประสิทธิภาพทำให้ความสามารถในการกำหนดเบี้ยประกันภัยไปสู่ตลาดนั้นแย่ลง แต่ถ้าบริษัทประกันภัยกำหนดความเสี่ยง ในราคาถูกต้องตั้งแต่แรกเริ่ม แม้เพียง 80% ก็สามารถเพิ่มกำไรได้ใน 3 ปีถัดไปได้ และนี่เป็นประเด็นที่เราคิดว่าควรเปลี่ยนแปลงอย่างเร่งด่วน ซึ่งที่ผ่านมา สามารถพิสูจน์ได้จากการกำหนดเบี้ยประกันภัยที่ไม่มีประสิทธิภาพ กับความต้องการผลกำไรที่เพิ่มขึ้นของบริษัทประกันภัย แล้วจุดอ่อนในการกำหนดราคาเบี้ยประกันภัยที่กล่าวถึงนี้ มีอยู่ 2 ประเด็นด้วยกันคือ 1. บริษัทประกันภัยต่างๆ ไม่ได้ใช้ข้อมูลกลุ่มความเสี่ยงรถยนต์ของทัชชาม มีเพียงประมาณ 15 บริษัทเท่านั้นที่ใช้ ถ้าทุกบริษัทประกันภัยใช้ข้อมูลของทัชชาม บริษัทสามารถคาดหวังการได้กำไรคืนประมาณ 1% ของเบี้ยประกันภัย 2. ในพิกัดเบี้ยประกันภัยที่สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยกำหนดนั้นไม่มีประสิทธิภาพพอและล่าช้า จากการที่ TMB ได้ศึกษาข้อมูลเพื่อพัฒนาสิทธิประโยชน์ และตอบสนองความต้องการของลูกค้าอย่างต่อเนื่อง พบว่ากลุ่มลูกค้าในช่วงอายุระหว่าง 30-45 ปี ที่มีครอบครัว ซึ่งมากกว่า 16 ล้านคนทั่วประเทศ เป็นกลุ่มที่มีลูกเป็นเป้าหมายสำคัญของชีวิต ลูกค้ากลุ่มนี้จะเน้นการสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัว เพื่อสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุดให้กับลูก เช่น มีการศึกษาที่ดีในอนาคต มีความมั่นคงในการดำรงชีวิต TMB ยึดมั่นในแนวคิดหลัก Mark the Difference ทำให้เรามุ่งท้าทายความคิดและวิธีการดำเนินงาน เพื่อส่งมอบผลิตภัณฑ์และบริการทางการเงิน เพื่อสร้างคุณค่าและมอบสิทธิประโยชน์ที่ช่วยให้ชีวิตของลูกค้าดีขึ้น โดยการตอบโจทย์ความต้องการทางการเงินในทุกด้านของลูกค้า อาทิ การเก็บเงินในระยะสั้นที่มีความคล่องตัว การออมเงินเพื่อเป็นทุนการศึกษาในระยะยาว การคุ้มครองและดูแลค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพและด้านอื่นๆในครอบครัวเป็นต้น จึงเกิดเป็นแนวคิด TMB The Buster Family เพื่อให้คำว่ารักยิ่งใหญ่มากขึ้น ที่จะเป็นตัวช่วยของครอบครัวในการวางแผนการออม และจัดการด้านการเงินอย่างมีประสิทธิภาพ โดย TMB เป็นธนาคารแห่งแรกในประเทศไทย ที่ได้นำเสนอ TMB The Buster Family ผลิตภัณฑ์ทางการเงินสำหรับกลุ่มลูกค้าที่มีครอบครัว ล่าสุด TMB ได้จัดแคมเปญส่งเสริมการตลาดตามแนวคิด TMB The Buster Family ให้คำว่ารักยิ่งใหญ่มากขึ้น ภายใต้ชื่อแคมเปญแทนความห่วงใย โดยผ่านบัญชีเงินฝากออมทรัพย์แทนความห่วงใย TMB Saving Care Account ซึ่งเป็นบัญชีเพื่อออมที่ให้ความคุ้มครองอุบัติเหตุในกรณีเสียชีวิต 20 เท่าของยอดเงินฝาก สูงสุด 1 ล้านบาท เพียงคงเงินในบัญชีขั้นต่ำ 5,000 บาทขึ้นไป โดยที่ลูกค้าผู้ออมเงินไม่ต้องจ่ายเบี้ยประกันเพิ่มเติม นอกจากจะเป็นบัญชีที่ช่วยให้ครอบครัวมีเงินเก็บ และให้ความคุ้มครองกรณีเสียชีวิตเนื่องจากอุบัติเหตุฟรีแล้ว ลูกค้ายังสามารถวางแผนการออมได้เอง โดยไม่กำหนดจำนวนเงินขั้นต่ำในการฝากแต่ละครั้ง และไม่กำหนดระยะเวลาในการฝาก สามารถถอนได้ตลอด เพื่อเพิ่มความคล่องตัวและเข้ากับไลฟ์สไตล์ของแต่ละครอบครัว ยิ่งไปกว่านั้นสำหรับครอบครัวที่มีลูกหลายคน ก็สามารถเปิดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์แทนความห่วงใยได้มากกว่า 1 บัญชี และสามารถระบุผู้รับผลประโยชน์ได้มากกว่า 1 คนอีกด้วย และสำหรับลูกค้าที่เปิดบัญชีตั้งแต่วันนี้ถึง 31 พฤษภาคมศกนี้ ตั้งแต่ 5,000 บาทขึ้นไป จะได้รับสมุดนิทานแทนความห่วงใย โดยนำเรื่องราวความห่วงใยในครอบครัว มาร้อยเรียงถ่ายทอดผ่านสมุดนิทาน และตัวการ์ตูน pop-up ซึ่งมีการจัดทำเป็น4เรื่องราว เพื่อช่วยเติมเต็มช่วงเวลาแห่งความสุขและรอยยิ้มของครอบครัวจำนวน1เล่มต่อ1บัญชี โดยลูกค้าเลือกรับจาก4เรื่องราวได้ที่ทุกสาขาทั่วประเทศ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ TMB Contest Center โทร 1558
ก็จะเป็นเรื่องของการที่สนับสนุนการออมโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นกลุ่มเริ่มสร้างครอบครัวนะคะ จริงๆจากที่เราทำเรื่องของลูกค้ามาเนี้ยเราก็จะทราบว่าลูกค้าเองเนี่ย นาทีตอนที่เรียนจบทำงานก็ไม่เท่าไหร่นะคะการเก็บเงินอะไรก็อาจจะยังไม่ค่อยเป็นระเบียบระบบเท่าไหร่ แต่งงานก็ยังไม่ค่อยเปลี่ยนนะคะนาทีที่ทำให้คนเปลี่ยนมากที่สุดเรื่องของนิสัยการออมที่จะเริ่มออมนี่ก็คือตอนที่เริ่มมีลูกคนแรกนะคะเริ่มรู้สึกว่าไม่ได้ละมีลูกละนะคะก็ทุกอย่างก็จะโฟกัสที่ลูกหมดเลยนะคะเป็นห่วงสารพัดนะคะแล้วก็มีความคาดหวังกับลูกด้วยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ที่เราเปิดตัวผลิตภัณฑ์บัญชีออมทรัพย์แทนความห่วงใยเนี่ยนะคะก็จะเป็นเรื่องของการที่ เป็นผลิตภัณฑ์ที่นอกจากจะให้ลูกค้าสามารถออมได้แล้วเนี่ยนะคะยังให้ความคุ้มครองสูงสุดถึง1ล้านบาทนะคะซึ่งก็เหมาะสำหรับคนที่เริ่มสร้างครอบครัว ถ้าถามว่าจะมีผลยังไงกับภาพรวมของการออมก็น่าจะช่วยให้ลูกค้านะคะที่ลูกค้าบางท่านเนี่ยต้องรอมีเงินเยอะมากเลยถึงจะเริ่มออมนะคะไม่อยากเริ่มออมเล็กๆนะคะแต่จริงๆผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะออมทรัพย์แทนความห่วงใยเนี่ยทำให้ลูกค้าสามารถเริ่มออมด้วยเงินเล็กๆน้อยๆได้คือ 5,000 บาทเนี่ยก็เริ่มมีความคุ้มครองชีวิตให้กับคนที่เรารักละ20 เท่าโดยไม่ต้องเสียค่าประกันเพิ่มนะคะแล้วก็สูงสุดได้ถึง1ล้านบาทเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องมีเงินเป็นหมื่นเป็นแสนถึงจะเริ่มออมเพื่อคนที่คุณรักค่ะ
ครับและทั้งหมดนี้ก็คือรายการประกันวันนี้นะครับรายการที่มุ่งเน้นนำเสนอข้อมูลนะครับข่าวสารในด้านประกันชีวิตประกันภัยนะครับซึ่งเราก็จะนำสรรหามาฝากคุณผู้ชมเป็นประจำทุกๆสัปดาห์นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมแล้วก็คุณอนุสรณ์จิมเพชรนะครับก็คงต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ